ขออนุญาตหยาบคายหนึ่งวันแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับเกมส้นตีนแบบนี้ก็ต้องกดด้วยส้นตีน อืมเป็นไงล่ะเกมแบบนี้โป๊ะโอ้โหยี่สิบสองยู ใครวะ ฮะ ที่ ไอ ดี Game by at o บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี Game fc Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดแถมมันมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายากสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ มาแล้วหลังจากที่กิจตอเลสประสบความสำเร็จไปอย่างมากมายกับ Ultimate Winter Pavel Nedved นั่นเองครั้งที่แล้วนี่เป็น Ultimate Winter Fernando Torres นั่นเองแล้วก็เราไปโอกาสถามทีมงานเลยว่ากอบโกยไปเยอะ
กอบโกยไปเยอะ
นี่ถ้าใครได้เห็นคอมเมนต์ของทางด้านของการีน่าหรือทาง fc Online เขาจะบอกว่าช่วงนี้ช่วงกอบโกยเขาเลยคอมเมนต์ว่าก็กอบโกยมานานแล้วนะคะนี่ของจริงดิกิจนี้ Ultimate Winter Pavel Nedved แต่ว่าข้อเสียของกิจกรรมนี้อาจจะพูดตรงๆคือมันจะต่างกับกิจตอเลสตรงที่แบบว่าไอ้การ์ดตรงนี้เห็นไหมถ้าสมมติว่าเราเติมเป็น top กิจเนี่ยไอ้การ์ดใบนี้คือห่วยแตกมากนะไอ้เก้าเก้าสองใบเนี้ยคือการ์ดครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะเป็น stat เริ่มต้นประมาณหนึ่งร้อยสามแต่ว่ามันอาจจะได้ลุ้นสามถึงแปดแต่ว่ามันเป็นปีที่ใหม่หมดเลยอย่างปี ซี ซี อาร์ ที เอ็น Home Grown อะไรแบบเนี้ยซึ่งการ์ดมันดีมากๆซึ่งแตกต่างกับอันนี้แน่นอนคือเราไม่จำเป็นต้องเติมเป็น top กิจก็ได้ถ้าพูดกันตามตรงไม่ต้องเติมเป็น top กิจแต่ว่าถ้าใครจะเติมพี่แนะนำว่าโอ้โหแต่มันก็สองหมื่นคือการันตีแน่ๆคือพลังเริ่มต้นหนึ่งร้อยสิบเก้าแน่ๆเพราะว่าแต่เริ่มต้นหนึ่งร้อยสี่เนี่ยโหบวกไปอีกสิบห้าคือหนึ่งร้อยสิบเก้าขออย่างเดียวเลยว่าออกของดีให้เราหน่อยละกันนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะไปที่ สองหมื่น นั่นเองฮะ กิจกรรมนี้อยู่แค่หกวันเท่านั้นเพราะว่าหลังจากกิจกรรมนี้ไปเนี่ยก็อันนี้แอบบอกความลับบริษัทแล้วกันนะครับยี่สิบสาม เอ็น จี กับ ยี่สิบสี่ ที วาย จะเข้าแล้วนะครับสำหรับสิ้นเดือนนี้สำหรับใครที่รอแบบว่า ยี่สิบสี่ ที วาย ที่เราพากันโหวตเนี่ยใครที่ยังไม่โหวตไม่รู้ว่าตอนนี้มันโหวตได้อยู่หรือเปล่าถ้าคลิปมัน on ลงไปแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ถ้าจะได้ดูจริงๆนะน่าจะมาสิ้นเดือนกุมภา เอาจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแบบว่าแอคอาร์ตหรือดองคลิปนะแต่ว่าคือมันคลิปเยอะจริงๆอ่ะเราไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ต้องแบบว่าตามลำดับเพราะว่าไอ้กิจคริสต์มาสเมื่อกี้เนี่ยคนฝากเราเป็นสิบมันก็เลยแบบเออค่อยๆไปค่อยๆไปคลิปนี้เนี่ยถ้าพูดตามตรงนะสิ้นเดือนกุมภาก็จะได้ดูนะครับก็แนะนำว่าดูในไลฟ์ก่อนละกันนะครับก็จะมีกับ Epic กับ Legend นั่นเองนะครับก็จะมีแบบหนึ่งครั้งสิบครั้งแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยครั้งแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราสามารถเก็บจำนวนตั๋วตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับนี่สัญลักษณ์ไฮด้าอุ้ยไม่ใช่นี่เก็บตรงนี้เพื่อเราจะแลกตรงนี้แล้วก็ข้างล่างสุดก็เป็นรางวัลผู้จัดการของเรานั่นเองนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับใครที่ดูในคลิปอยู่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับลุยเลยดีกว่าครับปื้มลุยเลยโอ้โหโอ้สามสิบห้าตัวนะเอาจริงมันก็ได้ของดีแล้วถ้าพูดกันตามตรงอ่ะก็ต้องลุ้นจักหน่อยนึงแหละวะเนาะเอาวันแรกนี้กะไม่สู้อันดับแรกเลยใช่ไหมคือไม่ได้คือเอาจริงพี่นันคือมันการ์ดมันไม่ได้ลุ้นอะไรเติมวันแรกวันหลังปิงว่ามันไม่มีผลนะเอาถ้าพูดกันตามตรงนะเพราะว่าไอคอนเน็ตเวทก็ไม่ได้ว่าจะอยากได้อยู่แล้วแล้วก็ไอการ์ดเก้าเก้านี้โอ้โหเพอๆนี่เกลือด้วยดิพี่นันมันก็เลยแบบไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับชาบี้ขายไม่ได้ครับเอ้ยโห December โอ้โห ไม่เห็นนานเลยเป็นยังไงบ้างเออพี่จะเติมติดคนแรกของเซิร์ฟอ๋อไม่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 ครับไม่ไม่ไม่อุตส่าห์มีเน็ตเวทเห็นแล้วอยากได้เอาจริงเน็ตเวทมันก็น่าจะไม่ค่อยโอ้โหแล้วเติมไป top กินน่าจะยากเลยวันแรกนะครับดีพี่ชูสวัสดีครับต้องไปก่อนว่ะพี่โอเคได้ครับเดี๋ยวไว้ดูพรุ่งนี้เช้าก็ได้ก่อนไปโรงเรียนก็ได้ครับเออตื่นเช้าเช้าหน่อยละกันนะมาดูพี่อ่ะนี่ครับไอ้ใช่ถ่าแต่หกโมงเช้าโอ้ถ่าโดนผลน้องเลยไล่หกโมงแรงเออบอแมนห้าทุ่มแม่น้องนี่เราแป๊บเดียวจะหมดแล้วเหรอเนี่ยคุยคุยไปคุยคุยมาเนี่ยขอให้มันได้ล้านล้านเดี๋ยวว่ะเอาจริงพี่ไม่ได้ล้านล้าน นานหรือยังว่านานแล้วนะ สักพักใหญ่ๆแล้วอะล้านล้านเนี่ยไม่แตกเลยอะบายดีไอมามารับชมเปิดกิจจับอ๋อเปิดกิจเออถ้าว่างยินดีต้อนรับเสมอเด้องวดหนึ่งกินนี่โอ้โหเรียกว่าหลายแสนหลายแสนเนี่ยตอนนี้เราเพิ่งได้สองร้อยเองเนี่ยเนี่ยหมื่นหนึ่งได้สองร้อยแล้วคิดดูว่าเขาเติมเมื่อไหร่อ่ะเนี่ยน่าจะเติมห้าหมื่นเป็นอย่างน้อยอ่ะแต่อย่างที่บอกแหละกิจนี่คือแนะนำว่าเติมแค่สองหมื่นแล้วพอเลยรอกิจหน้าดีกว่าครับเพราะว่ากิจหน้าเนี่ยยี่สิบสาม เอ็น จี ยี่สิบสี่ ที วาย เข้าแล้วนะครับมันจะดูดีกว่านั่นเองครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับเส้นสนุมด้วยเอ้ยเส้นสนามมันด้วยแล้วกันนะครับเอาแบบลั่นๆแล้วกันนะวันนี้แบบว่าเอาจริงยูเซบิโอมันจะไม่ออกจริงๆหรอว่า แอล เอ็น กับซีดาน แอล เอ็น เนี่ยขอสักตัวแล้วว่ะ แอล เอ็น สักตัวที่แบบว่าพลังสักหนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วกันเงี้ยเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบสามมาก็แบบได้ X หน่อยเว้ย X หน่อยเว้ยคนจริง Day one ใช่ครับกาสวัสดีปิงสวัสดีทีมด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับอีกสองข้างหมดแล้วนี่ว่า ครั้งสุดท้ายปะเนี่ยเปิบ ได้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเราได้มาทั้งหมดสามร้อยน่าจะสามร้อยสี่สิบตัวปะ น่าจะน่าจะ ถ้วยเยอะโอ้ยถ้วยเยอะจริงพี่นันน่าจะแบบเอ้เขาเรียกว่าอะไรแลกไอ้ข้างล่างได้เยอะกิจนี้น่าจะการ์ดเยอะครับเพราะว่าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีโอกาสที่แบบจะได้ของดีอยู่ประมาณนึงโอ้ยแล้วหล่อเกินนะคนอะไรบ้างให้ชมตัวเองด้วยดิ ชมตัวเองเออ เปิบตัวเรามีเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหสามร้อยกว่า สามร้อยกว่าโอ้เยอะเกินสนามเยอะเกิน ดูหน้าเราหล่อไปก่อนแล้วกันครับ นี่หล่อเกินหล่อเกินไอ้นี่ ตอนนี้โอ้ละค้างด้วยมันช้ามันช้าเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันกินคอนเฟกรอ รับสมัครเสียจำนวนมากนี่ อืม อร่อยใช้ได้ ตอนนี้เราเหลืออีกอ๋อจะหมดแล้วนี่หว่า งบน้อยเล่นตรงมัน แอล แอล เลยครับ งบน้อยอ่ะดูดิถ้วยเรามีอยู่สามร้อยสี่สิบอันน่ะโอ้เยอะเกิน นี่อันนี้พี่บอกกันนะว่า ถ้าเราไม่ชอบเราสามารถเปลี่ยนรางวัลได้แบบแน่ๆแบบเอ้ยไม่เอาอะไรดีวะสามารถกดเปลี่ยนรางวัลได้คนต้องการรีกระดานฟรีเราก็ยืนยันไปแค่นั้นแต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนอีกเนี่ยแม่งต้องอันนี้แล้วนะครับก็ต้องเสียแล้วเรากดไปเลยครับถ้าเราอยากได้ของทั้งหมดนี้เราเหมาไปเลยครับทางกระดานนะฮะอ่าฮะปุ๊บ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 อ่าบวกแปดเยอะเอ๊ะเอ๊ะผมได้เงินด้วยเอาเหมาไปเลยครับนี่ต้องต้องดูเป็นประมาณนี้แต่ว่าการไม่ดีเราก็ไม่ต้องเหมาครับคิดง่ายๆอ่าใบนี้บวกแปดก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็เหลาเหมาเหลาอะไรล่ะเหมาไปดิครับแต่กินนี่การ์ดเยอะเยอะมากๆเลยแหละขอแค่มันมีลุ้นยี่สิบสองอยู่ในพี่ก็อุ่นใจแล้ว สามสิบหกตัวโอ้โหแรกไงวะโอ้นี่คือตอนเราต้องกดทีละครั้งเหรอโอ้โหแล้วกดโอ้โหเฮียกดทีละครั้งโอ้โหหนักเลยนะเนี่ย อ่ะรอนี่เราต้องกดทีละครั้งจริงเหรอเนี่ย เปิบเปิบ อ่ะสามครั้ง ได้บวกแปดขอไอ้ใบบนซ้ายมันจะคุ้มมากเลยอ่ะ อ่ะบนซ้ายเราได้แล้วนี่วะเอ้ยยังไม่ได้นี่วะได้ปะวะโอ้โหน่าจะเหมากระดานปะเนี่ยโอ้ได้เงินครับ น่าจะหมดแล้วปะวะโอ้ยได้ครั้งหนึ่งพอดีโอ้ไอ้ใบบนซ้ายไม่ได้นะเนี่ยขอบนซ้ายได้ไหมอ่ะโอ้โหไม่ได้จริงอะแล้วหมดแล้วด้วยแล้วก็รับรางวัลทั้งหมดไปเลยครับนี่เรียกว่าการ์ดของดีมันอยู่ตรงนี้ เจอแน่น้องเอาละเดี๋ยวเราตามไปดูว่าข้างอุ้ยโอ้โหไฮดราเอ็กซ์สนาม เจ อาร์ ครับนี่คือที่หกกิจนะครับเอาล่ะเดี๋ยวตามไปดูว่าข้างในเราได้การ์ดอะไรกันบ้างครับไปดูเลยเซด้วยเซเสียปิงไฮด้าเหรอครับแน่นอนแน่นอนไฮดราเอ็กซ์สนามจูเนียร์เพิ่งเซ็นสัญญากันสดๆร้อนๆด้วยนะครับ เฮ้ยค่าตัวพี่แพงนะเว้ยเพิ่งจะรู้นะเว้ยค่าตัวพี่แพงนะเว้ย พี่จะบอกให้ค่าตัวแพงนะเว้ย เตี๋ยวเตี๋ยวโอ๊ยปล่อยไปนานแล้วเตี๋ยวเรือนะ เราดีพี่บ่าวหวัดดีใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โอเคตอนนี้เรามีเงินอยู่ห้าหมื่นห้าแล้วกันครับตีกลมๆเลยห้าหมื่นห้าแล้วกันครับ ห้าหมื่นห้าได้เท่าไหร่เนาะกิจนี้ ห้าหมื่นห้าเหรอ ห้าหมื่นห้าห้าหมื่นห้า อานาราคาแบบราคาราคามันแรงเล่นอานาเอ้ยเล่นเชฟเชนโก้ก็ได้นะไอ้บอล โอ้โหได้ห้าแสนเลยวะ กราฟบวกแปดกี่ใบวะเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดใบอ่ะโอ้โหได้ลุ้นจัดเลยนะได้ลุ้นจัดจัดเลยนะเนี่ยโอ้เอาการ์ดคือแบบไม่ได้เป็นการ์ดแบบคีริวคีเลอ่ะการ์ดดีด้วยอ่ะเฮ้ยการ์ดดีเนี่ยเอาเราเลือกเปิดไปก่อนแล้วกันครับโอ้โหโคตรดีเพอร์ซี่เอลเอ็นครับอยากได้เออภาวนาช่วยด้วยดีดีรออะไรอ่ะตอนนี้คนดูหนึ่งร้อยเนี่ยฝากกดไลค์มุมล่างซ้ายให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ hard worker ครับโอ้โหเราไฟไม่มาด้วย อะไรเนี่ยเตเต้ ชิลูดเอเซ่ฮาวิบรานโอ้โห ก็แต่ละตัวก็ดีๆทั้งนั้นน่ะได้แต่ลุ้นเออได้แต่ลุ้นหรือเปล่าประเด็นน่ะ ได้แต่ลุ้นหรือเปล่ามีค่ากับพี่เสมอ หุย ขอเน้นๆก่อนแล้วกัน ใบไหนมันได้ลุ้นวะพี่ว่าเราต้องเปิดข้างล่างๆก่อนแล้วกันใบเนี้ยเก้าสิบหกเนี่ยพี่ว่าน่าจะต้องได้ลุ้นหนักๆอยู่เหมือนกัน อย่าไปห่วงไลค์ เข้าใจไหม ไอ้หนู โป๊ะโอ้โห แอล โอ แอล เปิดมาใบแรกก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วสวัสดีพี่ปิงสวัสดีจูเนียร์ พี่น่าจะตั้งไฮโซปิงแทนครับเฟี้ยวกว่าโอ้โหเฟี้ยวก็แย่แล้วดิครับเออกดไลค์แล้วครับขอบคุณมากครับต้องอย่างนั้นดิกดลงกดไลค์อุ้ย แอล แอล walk out เฉยนะเซอร์เบียกองหน้าครับน่าจะเป็นเอ่อไอตัวสูงๆจะลัมเมอร์เหรอโอ้โหลูก้าโจวิดนี่เอาจริงเอาจริงมันเก่งมากนะตอนที่อยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแต่พอย้ายไปเรอัลมาดริดก็เรียกว่า ฟอร์มก็ drop ลงมาสักหน่อยหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีซุนเนโอะด้วยยินดีต้อนรับสู่ไฮดรานะครับจานปิงโซอุ้ยโอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้นี่ผิดมาเนี่ยอันนี้มาผิดแล้วมาผิดแล้วดิครับไทยชนะใช่ครับสุภสุภชัยใจเด็ดเลยครับโหสปอร์ตไลท์ครับใบนี้ไม่ได้อะไรวะเอนโซเฟอร์นันเดสครับมาใบสุดท้ายครับยี่สิบสองไปไอ้หนูไป โป๊ะเอ้ยเออยี่สิบสองโอเคได้ลุ้นหน่อยเว้ย โปรตุเกสแบ็กซ้าย มาริโอลุยครับใบนี้บวกเจ็ดด้วยดิบวกแปดมาริโอลุยครับสวยงามโอ้โหถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นแบบแบ็คขวายังพอได้ลุ้นเจ้าคาเซโลนะเนี่ยใบเนี้ย โอ้ใบนี้น่าจะใบนี้น่าจะไม่ต้องลุ้นอะไรมั้งเนี่ยยี่สิบสอง เอช อาร์ เนี่ยน่าจะไม่ได้ลุ้นเลยแหละใบเนี้ย โป๊ะ ปีอะไรวะน่ะอุ้ย บี ที บี นะ เบลเยียมครับเซนเตอร์เบลเยียมเซนเตอร์ กอมปานีไหมน้องกอมปานีก็แย่ <laughs> กอมปานี จะบ้าเหรอจะมีกอมปานีได้ไงปิงเวอร์ตองเก้นดิโอ้โหกอมปานี กอมปานี คิดได้ไงบ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า กอมปานีแมนยูพรุ่งนี้ที่พี่จะรีวิวทีมตึงไหมอุ๊ยโอ้โหทีมอาจจะตึงอยู่แต่ว่าคนเล่นพี่เทพไงพี่เล่นตึงอยู่แล้วนี่กลางรับบาซ่าโอ้โหเลือก เอ พี ไม่มั่นใจเลยก็เลือกบุสเกตแล้วกันครับเออพิซซ่าใช่อร่อยอร่อยครับใช่อร่อยอร่อยแฟร์ตองเก้นดิรออะไรอ่ะโอ้โหห้าใบเหรอ ยี่สิบสอง เอช อาร์ ไปใบนี้เป็น multi-class แล้วอ่ะ ได้ยากแล้วอ่ะโป๊ะโอ้โห อี บี เอส ครับ อี บี เอส เป็นโอ้โหโรแบร์ปิแลสบ่มียังใบนี้ ชึบ บี ที บี อ่ะโอ้โหไม่มีอะไรอีกเป็น แซกอุริเยครับผมโอ้โหแล้วใบนี้พลิกเลย เอลวีดี
Okay.
ใบนี้พลิกเลยเออเจริญละกูเจ๊งดิงานนี้ เจ๊งดิน้อง เฮ้ยปีอะไรวะนั่นน่ะ โอ้โหยี่สิบสอง เอช อาร์ เป็นลิกเส้นครับโอ้โหแล้ว แสงแสดงเลยนะเมื่อกี้ตกใจเลยดิ เสื้อแจกเออเดี๋ยวจะมีกิจกรรมเล่นกับพี่เนี่ยยิงพี่ได้ไปลูกหนึ่งเลยยิงพี่ลูกหนึ่งเอาไปเสื้อตัวหนึ่งเลยครับนี่ทุกคนเหรอครับคีไม่ครับไม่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 ได้ทุกคนครับไม่ไม่เราเกลือจังวะพี่เห็นแววแล้วนะเนี่ย เห็นแววคุ้มไม่แววคุ้มก็เฮียแววเจ๊งนี่ตอนเนี้ยโอกาสคุ้มเรายังไม่เห็นเลยเนี่ยประเด็นนั่นอะแววคุ้มของเราอะโอ้โหแล้วแวววูบเราวันหลอนเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โหหนักเลยวะนะพี่ พี่ว่าหนักแล้ววะ เรายังไม่ได้ของดีเลยนะเนี่ย ชึบโอ้โห อี สองหนึ่ง โอ้ยมันสิไม่ได้ของดีได้ตีน้อง เออ อีเบียนนะเว้ยเบลเยียมกลางลุก เฮ้ยเดอะบอยนี่ เดอะบอย ทำกันได้โอ้โหเดอะบอยคือมันเดอะบอยอยู่แล้วโอ้ เป็นกำลังใจด้วย การันตีบอกแปดใบนี้ walk out แน่นอนไป บีจีฮะ โอ้โห นาวีคาเส้นครับมาทำไมล่ะเฮ้ยโอ้ การันตีบอกแปดนี่กูจะจะเกลือแต่หัววันเลยเหรอวะ ไอคอนดีเน็ตเวทอะดี เจ็ดสิบห้าแล้วเอออีกยี่สิบห้าไลค์เอาไป L โอ้โห L เฮ้ยพอเถอะมั้ง L L มันไม่ได้อะไรอะดิ อิตาลีกองหน้าครับโอ้ผู้ใดเนาะบัดนี้ โอ้โหสกามาก้าโอ้หมื่นเดียว หมื่นเดียว โอ้ ยังไม่ยังแสนยังไม่มาเลยเนี่ย กดหัวได้ไหมครับเออไม่ได้ดิแสนนึงยังไม่มาเลยประเด็นน่ะ อีกสิบเก้าครับเออมันถึงเลยว่ะพูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ยน้องๆช่วยกันพิมพ์ดิเหนื่อยว่ะพิมพ์ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยครับช่วยด้วยครับขอถึงมึงเออเออเออเจ็บเจ็บ
มาแล้วครับพี่ชาย
เอ้ยคุณโดเนทด้วยจากธนพลขอบคุณมากครับมาเลยครับพี่ชายมันต้องอย่างนั้นดิวะอีกเก้าไลค์ครับเออกดไลค์แล้วกดหัวอะไรไม่โดนส้นตีนไปก่อนนี่ครับรออะไรอะโอซิมเฮนเล่นดีไหมครับมันขึ้นอยู่กับฝีมือเรามากกว่านักเตะทุกตัวดีหมดแล้วมันขึ้นอยู่ว่าเราจะเข้ามือหรือเปล่าแต่พี่พี่ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ครับใช่แล้วมันบางทีมันก็เล่นง่ายบางทีมันก็เล่นยากแต่ว่าแนะนำนะเล่นปีสปอร์ตไลท์โอซิเมนเล่นดียี่สิบสามทีวายที่พี่ตีติดบวกแปดยังเล่นไม่ค่อยเก่งเลยอะโอซิเมนอะกดไลค์แล้วเออมันต้องอย่างนั้นดิกดไลค์ให้กันดิน้อง อย่าบอกยากดิอย่าบอกยากดิมาคะใบโอ้โหแต่ว่ากิจนี้มันการ์ดมันก็ ส่วนมากการ์ด multi-class มันไม่ได้เยอะอะหงายขึ้นหงายขึ้นดิโอ้โหไอ้พอมึงมาหงายลงอะไรน้องโอ้โหโอ้แล้วใครแต่โอ้โห แอล แอล ครับโอ้แล้วมันเป็นอะไรกับ แอล แอล วะเนี่ยพลาสติกชิกด้วยโอ้โห จะรั่วเลยดิ โหยี่สิบสองยูว่ะโอ้โหแล้วไม่วอล์กด้วย อ้า โอกาสได้ของดีมันช่างน้อยเหลือเกิน นี่แสนล้านยังไม่แตกเลยนะเนี่ยประเด็นอะโอ้โห โอ้ก็ โหสองหมื่นจะเจ๊งเอาวะ
กิจนี้เป็นไงบ้างครับน่าจัดมะเยย
ขอบคุณมากครับ แนะนำว่ารออาทิตย์หน้าดีกว่าครับยี่สิบสาม เอ็น จี กับยี่สิบสี่ ที วาย ดีกว่าครับกิจนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนี่ยยังไม่เห็นความแบบความเจริญเลยเนี่ย ยังไม่เห็นเลยเนี่ย ไป
พรุ่งนี้สอบแล้วอวยพรหน่อยพี่ชาย
อุ้ยขอบคุณโดเนทด้วยครับก็ขอที่อ่านมาตรงก็สอบแล้ว แอล แอล เยอะจังเลยเนี่ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ยฝรั่งเศสกองหลังครับ แอล แอล โอ้โห แล้ว แอล แอล มาโคตรเยอะเลยเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหซาลิบาวิลเลียมซาลิบาครับโอ้โหแล้วโคตรเยอะเลย แอล แอล อ่ะกิจกรรมนี้อะไรวะเนี่ยเส้นสนาม เอ็กซ์ แอล แอล ปะเนี่ยโอ้โหมาเยอะเกินโอ้ กระปุกเกลือลางๆแล้วเนี่ยตัวแสบไม่มาไม่มามาตัวเดียวเนี่ยซาลิบาเนี่ยค่าฟูบอกแปดเก่างบสองร้อยแสนสองร้อยแสนคือเท่าไหร่ครับพี่ไม่รู้ครับถ้าสองร้อยถ้าสองแสนต้องพิมพ์ว่า สองร้อย เค เอ็ม นะครับไม่ใช่สองร้อยแสนนะครับคาเซกับซอยมินี่โอเคไหมครับเล่นได้ครับกิจกรรมแจกนักเตะโดนยืมนะครับกิจนี้เออมีแต่นักเตะยืมเนี่ยจะรั่วเลยดิประเด็นน่ะเออฟูมาริดได้โอ้โหแม่งเกลือจริงนะกิจเนี้ยโคตรเกลือเลย โอ้ โคตรจะเกลือ ได้ของดีป่าวะเนี่ย เกลือเกินเยอรมันกลางลุงอาร์เซนอล ใครวะ ฮาแวดเออ ฮาแวด ฮาแวด เฮ้ยนี่อาร์เซนอลนี่นี่จบไปนี่ทำอาร์เซนอลได้เลยนะเนี่ยฮาแวด ซาลิบาใครอีกล่ะเนี่ยโอ้โหเยอะไปหมด เยอะแยะไปหมดร้อยสิบแปดเออมันร้อยสิบเก้าแหละไม่รู้มันจะได้เท่าไหร่อะดิบอยใบนั้นน่ะ อย่าลืมนะครับตอนนี้มันใกล้จะสามมันใกล้จะสามหมื่นสามหมื่นแปดแล้วอะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยให้มันไปถึงด้วยแล้วกันนะครับไป ใบต่อมาไอ้น้อง โป๊ะโอ้โหสปอตไลท์ไม่ต้องลุ้นหรอกสปอตไลท์อะ โอมเพียงฮาแลนด์จงออก ฮะ เอาฮาแลนด์เหรออุ้ยไม่เอาเอาตัวอื่นได้ไหมอะ
งบหนึ่งพันล้านล้านทำฟูบวกห้าปีใหม่หรือฟูบวกแปดปีเก่าไหนดีกว่าครับ
ฮะ หนึ่งพันล้านล้านเลยเหรอ ตอนนี้ท็อปเซิร์ฟยังแค่ร้อยล้านล้านเองนะหนึ่งพันล้านล้านโอ้รวยเกินรวยเกินแนะนำว่าเอาบวกห้าปีใหม่ดีกว่าครับคุณรวยเกินนะพันล้านล้านเลยเหรอตอนนี้ท็อปเซิร์ฟยังแค่แบบร้อยล้านล้านเองนะตอนนี้ต้องมานะครับเออติดตามแล้วพี่เออของมาใครที่ดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเออช่วยกันทำมาหากินหน่อยเว้ย ทำมาหากินหน่อยเว้ยเฮ้ยขอบคุณ donate ด้วยนะครับ มาฟรึบเออยี่สิบสองดิ โอ้โหยี่สิบสองเราไม่ walk เอาดิ โอ้โหเซเบนาคูครับ ไม่มาเลยเว้ย ชึบยี่สิบสองมาเออ เฮ้ย ฮะโอ้โหไม่ไนจีเรียครับใครโอ้โหใครวะเนี่ย อนเดยิก้าโอ้ไม่รู้จักเลยถ้าเป็นกองหน้าเออยังเป็นแบบโอซิมเฮนอยู่นะนั่นน่ะติดตามแล้วครับของมากครับกดติดตามสองเอ้ยครั้งเดียวพอดิโอ้โหใครวะเนี่ยไม่ไม่รู้จักเลยอะ โอ้โหเอาแล้วสองใบสุดท้ายแล้วว่ะ ใบนี้คือการันตีร้อยสิบเจ็ดอีกใบหนึ่งการันตีร้อยสิบเก้า โปรตุเกส
สามร้อยกิโลเมตรประตูตัวไรดีครับแมนยู
เฮ้ยขอบคุณมากแนะนำ เด เค อาร์ ยี่สิบเอ็ด ยู เลยครับเล่นดี โปรตุเกสขอบคุณมากนะครับโปรตุเกสกองหลังซิตี้เออพิมพ์มา มันเดี๋ยวนะโปรตุเกสน่าจะมีตัวเดียวปะ เบอร์นาโต้มันไม่ใช่กองหลังอะดิ นายโฮไม่เอาโปรตุเกสกองหลังเบนฟิกาโหจบเลยเดี๋ยว ครับรูเบนดิอาร์เออ ใบนี้ อืม ยี่สิบสองไหม ยี่สิบสองสวยโปรตุเกส ปึ๊บโอ้ฝรั่งเศสเกาะโหโกนาเต้ ฮะวิลล่าใครวะ โอ้โหแอตตันวิลล่าคือกูไม่มีทางรวยเลยแอตตันวิลล่าเนี่ยไม่มีทางรวยเลยแอตตันวิลล่าเนี่ยโอ้โหเรือมองลองเล่โอ้โหบ้าเอ้ย มาน้องๆพิมพ์ช่วยกันอยากให้พี่ได้ตัวอะไรคอมเมนต์รัวๆเลยสองร้อยคนขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ล่ะใครไม่คอมเมนต์ขอให้แม่งไม่หล่อไม่มีแฟนด้วยไปลมเสียว่ะลมเสียว่ะคอมเมนต์ตัวที่พี่จะดังได้ด้วยสมาร์ททำไมถึงเลิกเล่นเพราะขี้เกียจนี่แหละครับสั้นๆเลยมีทุกตัวแล้วดิ ใครไม่คอมเมนต์ขอให้ไม่รอไม่มีผู้สาวนำเออบักแดบอกคอมเมนต์มึงบ่มีผู้สาวแท้ละมึงบ่มีผู้สาวแท้ละสู้ นะมึงเจอกูแน่ใบนี้มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่มึง ขออนุญาตหยาบคายหนึ่งวันขออนุญาตหยาบคายหนึ่งวันแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเอาเอาลูกคุณแม่ออกก่อนนะครับเดี๋ยวออกกัน เกมส้นตีนแบบนี้ ก็ต้องกดเลยส้นตีน อืมเป็นไงล่ะเกมแบบนี้โป๊ะโอ้โหยี่สิบสองยู ใครวะ ฮะ ที่ มึงใครเห็นประเทศกูก็ไม่รวยแล้วเนี่ย โอ้โห แค่กูเห็นประเทศกูก็ไม่รวยแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย โอ้โหประเทศมากูก็ไม่รวยแล้วว่ะโอ้ ยี่สิบเค เอ้ากิจ เอช อาร์ มันยังไม่หมดอีกเหรอนึกว่าหมดกันแล้ว แม่งเอ้ยลุสนุมาทำเหี้ยอะไรตาตาลุสนุโหกูจะบ้าตาย เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหไม่ต้องรวมราคาหรอกมั้งเกลือขนาดนี้ไม่ต้องรวมราคาหรอกมั้งโอ้โหตั้งต่ำด้วยดิ โหตั้งต่ำอีกโอ้ ตั้งโอ้ กูขายใครได้บ้างเนี่ย โอ้ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ